สวัสดีครับ ผม TeTae Rock You นะครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนท่อน outro ของเพลงผีตายโหงกับโลงไม้ยางนะครับของวงแบเบาะครับ เพลงนี้เราจะ drop สายทุกเส้นลงครึ่งเสียงนะครับ แล้วก็เล่นอยู่ในคีย์ของ A major นะครับ ท่อน outro เนี่ยมันจะมีเทคนิคการเล่นนะครับ การวางโน้ตที่แตกต่างจากท่อน intro แล้วก็ท่อนโซโล่ต่างๆนะครับในเพลงนี้นะครับแตกต่างกันนิดเดียวครับ แล้วก็รวมถึงท่อนจบมันจะใช้โน้ตสูงนะครับในการจบเพลงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นกันครับท่อน outro ผมจะเล่นช้าๆก่อนนะครับ เริ่มท่อนแรกนะครับ คือท่อน outro เนี่ยมันจะมีการเล่นโน้ตที่แตกต่างกันกับ intro หรือว่าท่อนโซโล่อื่นๆนะครับ ก็คือเราจะไม่มีการสไลด์ถอยแบบ นะครับ คือเราจะเล่นโน้ตตรงเลย แต่ว่าเรายังคงสไลด์เดินหน้าเหมือนเดิมนะครับ แต่จะเล่นโน้ตตรงที่สาย 2 ช่อง 15 ท่อนนี้นะครับ เริ่มที่สาย 2 ช่อง 15 ดีด 1 ทีสไลด์ไปช่อง 17 ดีดช่อง 17 ซ้ำ ช่อง 15 14 สาย 2 สาย 3 ช่อง 16 นะครับ รอบ 2 ครับ ยังคงสไลด์สาย 2 ที่เดิม สาย 3 เปลี่ยนมาลงช่อง 14 รอบต่อไป ทีนี้รอบต่อไปเนี่ยจะหยุดที่สาย 2 ช่อง 15แล้วเราจะมาเล่นที่สาย 1 นะครับ ช่องที่ 17 ดีด 2 ที ดีด 2 ทีเสร็จนะครับ เราจะ full off นะครับ ไปที่สาย 1 ช่อง 16 ตรงนี้นะครับ นิ้วเราต้องเตรียมกดช่อง 16 แล้วนะครับ full off นะครับ ไปสาย 1 ช่องที่ 16 แล้วก็ดีด 1 ที แล้วก็ช่อง 15 สาย 1 2 ที ช่อง 17 1 ที ต่อไปนะครับ สาย 1 ช่อง 21 นะครับ ดีด1ทีพร้อมกับเราดันสายไปครึ่งเสียงดันแล้วกลับมาแบบเร็วนะครับ พอเราดีดสาย 1 ช่อง 21 ปุ๊บนะครับ เรารีบดันขึ้นครึ่งเสียง แล้วก็ยกกลับมาที่ช่อง 21 เหมือนเดิม แล้วก็ full off นะครับ ไปหาช่องที่ 19 ตรงนี้นิ้วก็ต้องกดรอแล้วนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็จะลงโน้ตที่สาย 2 ช่อง 22 ครับ อันนี้ก็เป็นท่อนจบนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นช้าๆอีกรอบหนึ่ง ตรงนี้อีกรอบช้าๆนะครับ ก็จบท่อน Outro นะครับ ก็ลองฝึกซ้อมดูครับ สงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์สอบถามได้เลยครับ สวัสดีครับ